กระจี้ลิศนี่นั่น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 ครอบครัวนกน้อย น่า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  ยามเช้า น่านมาลูกมามา เข้ามาใกล้ๆสิไอ้หนู มา นั่น อืม ยอดตำลึง ยอดอัญชัน ผักบุ้งลอยฟ้า Matza kl เสาไฟต้นเดิมจ้า <laughs> ยอดผักบุ้ง สวยๆมีประโยชน์ เก็บผักเก็บตอนเช้า เราจะรู้ว่ายอดไหนอ่อน อืม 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 ไปด้วยเลย อืม ยิ่งเด็ดยิ่งแตก เขาจะได้แทงยอดใหม่ อึ๊บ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 ใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ใบเตยซ่อนอยู่ในนี้ <laughs> มะขาม ไง อ่อนๆ อ่อนๆ กินผักบุ้งไทยต้องกินตอนเช้า เด็ดตอนเช้า เราจะเห็นยอดอ่อนๆของเขา ที่นั่น นี่เห็นไหมอ่อนยอดอ่อนอ่อนเห็นไหม ยอดอ่อน บุ้งไทย ส้มตำ นี่ ไปตกปลา ถ้าเป็นตอนเด็กๆก็เนี่ย เด็ดผักบุ้งเสร็จแล้วก็ จับตั๊กแตนตกปลา แม่ก็ทำตำน้ำพริกแกงส้มรอที่บ้าน จับคันเบ็ดเป็นต้องได้ปลา นะ ปลาปลา กระเจี๊ยบหนึ่งหัว แกง กระเจี๊ยบแกงส้ม ว้าว เป็นไงจ๊ะ ใส่กระเป๋าโดเรมอน อัญชันชุบไข่ อัญชันชุบไข่ แกงส้ม ยอดอันนี้น่าจะเอาไปทอดนะ เนี่ย ยอดกล้วยนะ ไปทดลองทอดดีไหมจ๊ะ เห็นเขาทอดกันจัง ฮิตกันจังเลย นะ พอมาสวนแล้วความสดชื่นของต้นไม้มันก็จะมีนะ เห็นไหม จากที่มันโทรมๆ มัน ไม่ตื่นเต้น กำลังใจ มาเข้าสวนแล้วมันก็ เจริญงอกงาม มันก็เห็นไหม จากที่มันโทรมแล้ว มันเศร้าอะ <laughs> ไม่ได้ออกมา ไม่สนใจมันเลย
ไปชงไงวงการชง เออ อะไร ถึงบอกสบายใจแบบโอ้ อย่างงั้นแย่เลย
หลายคนมาเดินออกกำลังกาย คุยกัน นินทาลูก นินทาผัว นินทาเมีย ผัวนินทาเมีย โอ้ย อยู่กับยายดีกว่า ฝึกสายตาด้วยนะ ทำไมเขาบอกว่าอัญชัน อัญชันบำรุงสายตา ไม่ใช่ละเนี่ย มัน ทำให้เราได้บริหารสายตา เออ เหลือกซ้ายเหลือกขวา ดอกหยอกมันไปทางไหน กุศโลบาย ก้ม ต่ำๆก็ก้ม ก้มๆเงยๆก็ได้ออกกำลังกายแหละ ฝึกจิตฝึกใจ ฝึกสมาธิ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ที่ อืม ขอบคุณสมาชิกเช้านี้ ก็พอได้ค่ากาแฟเนาะ <laughs> ก็พอได้ค่ากาแฟ ทำไป คนเรา ยายพอได้ค่ากาแฟนะ <laughs> บ๊ายบาย รักนะจ๊ะ Matza kl